สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยครับผม นี่พี่น้องครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ พี่น้อง ตอนเช้าๆ อยู่หลังรถคือเก่าพี่น้อง ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง สิ 7 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย เห็นบ่ แถวนี้บ่าวหลั่งเคยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ ตึกสูงๆ ใหญ่ๆ แถวนี้ ก็คือแบบว่าแถวบ่าวหลั่งย่างไปตลาดยาโมหั่นแหละพี่น้อง บ่าวหลั่งมาแต่ตลาดยาโม มาแต่ส่งน้ำแข็งอยู่หั่น กำลังเดินทางไปส่งอยู่ 2 ระยะ 3 พี่น้อง ตอนนี้ สามัคคี 65 ฮะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม การส่งน้ำแข็งของบ่าวหลั่งพี่น้องในแต่ละวันนะครับผม เป็นจั่งใดพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดฝนตกอยู่บ่ทุกคนเอ้ย อยู่นนทบุรีนี่ฝนบ่ได้ตกเด้อพี่น้องเด้อ บางบ่อนกะตกจั่งซี้นะทุกคนนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นรถน้ำแข็งคือกันทุกคน รถบ่าวหลั่งอยู่นี่ก็เป็นรถน้ำแข็งคือกัน อันนี้ก็เป็นรถน้ำแข็งคือกันทุกคน เห็นบ่เนี่ย โอ้โห บรรทุกเยอะมากพี่น้อง รถกระบะแต่ว่าใส่ได้เยอะพี่น้อง เนี่ยครับผม เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิลงน้ำแข็งก่อนครับผม เจอกันครับ เนี่ยครับผม ยามเช้าๆ ฮะทุกคน อยู่ในหน้าสนามวอลเลย์พี่น้อง อยู่ศูนย์เยาวชน อยู่ในนนทบุรีครับผม ดูดิ อันนี้เป็นตึกศูนย์เยาวชน เป็นตึกเยาวชนที่ว่านักกีฬาสนามวอลเลย์อยู่ นักกีฬาสนามวอลเลย์พักพี่น้อง พี่น้อง อยู่ในประเทศไทยจะมีป้อมยามนะครับทุกคน มีป้อมยามและจะมียามไปตรวจตราทุกเวลา พี่น้อง จะไม่น่ากลัว อยู่ในประเทศไทย โอ้โห นี่พี่น้อง ข้างหลังอาคารนี้จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลเหมือนกันเนี่ย แต่ข้างหลังนี่จะเป็นสนามฟุตบอลที่แบบว่ามีหญ้า ทุกคนดูดิ เขียวเลย เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะทุกคน ประเทศไทยไม่มีที่ไหนเหมือน ประเทศไทยคือประเทศที่สวยงามมากครับทุกคน ยามเช้าๆ ก็ไม่ค่อยมีรถ ฮะ เนี่ยครับผม ยามเช้าๆ ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นอาคารที่นักเรียนเชียร์ฟุตบอลนะฮะทุกคน อันนั้นจะเป็นสนามครับผม ดูดิ อยู่ในประเทศไทยพี่น้อง นี่ทุกคน เก็บบรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม ไปฝากพี่ฝากน้องอยู่ในบ้านบ่าวหลั่งพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ก็อยู่ในรถน้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ท้ายรถน้ำแข็งครับ เดี๋ยวบ่าวหลั่งจะเข้า 2 ระยะ 3 แล้วฮะพี่น้อง ดูดิ ບ່າວຫຼັ່ງກະສົ່ງຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕອນຄ່ຳໆພຸ້ນ ຕອນນີ້ກໍປະມານ 7 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ 7 ໂມງຕົງແລ້ວທຸກຄົນ. โอ้โห ร้านค้าที่บ่าวหลั่งส่งหลายร้านอยู่นะฮะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวเข้า 2 ระยะ 3 จะมีป้อมยาม จะมีศาลอยู่ในหน้าหมู่บ้านพี่น้อง โอ้ เนี่ยดูดิ เนี่ยทุกคนเนี่ย สามัคคี 58 สามัคคี 58 ครับผม รถเมล์ก็มีฮะทุกคน ดูดิ ดูดิ กำลังมาเนี่ย รถเมล์ และป้ายรถเมล์ครับ อันนี้จะเป็นคลองน้ำนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านทุกคน ศาลหน้าหมู่บ้านครับผม ดูดิ เนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าหมู่บ้าน แล้วเขาก็มาขายของครับทุกคน เนี่ย อยู่ในประเทศไทยจะสร้างตลาดไม่ได้ยากทุกคน บ่าวหลั่งก็จะเข้าไปส่งข้างใน อยู่ในหมู่บ้านนะฮะทุกคน อยู่ 2 ระยะ 3 พี่น้อง อันนี้จะเป็นสวนนะครับผม จะเป็นคล้ายๆ ศาลากลาง เวลามีงานมีอะไร มียังไงอะ มีงานมีอะไรเขาจะมาจัดอยู่ตรงนี้ ตรงกลางหมู่บ้านครับทุกคน จะเป็นศาลากลางแบบเนี้ย นี่ เห็นไหมทุกคน อันนี้จะเป็นต้น ຄັນບ້ານບ່າວຫຼັ່ງຮ້ອງກໍຊິເປັນຕົ້ນອາລາງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຢູ່ພີ້ເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ ປູກເປັນຕົ້ນໄມ້ທີ່ສວຍງາມ ແຕ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ຫ້ວຍ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່າເພິ່ນນັ້ນຊິຕັດເຮັດອັນຟືນ ເຮັດເຜົາຖ່ານ ເຮັດເຕົາເບິດແຫຼະທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ ນີ້ຄັບຜົມ ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິໄປສົ່ງປ້າອ້ວນຄັບທຸກຄົນ. ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ນີ້ ຖັງຂະຫຍະເພິ່ນຊິມີທຸກໜ້າບ້ານ. ອັນນີ້ ໂອ້ ອັນນີ້ ນີ້ ຄ້າຍໆກະຈົກເລີຍພີ່ນ້ອງ ເປັນຫຍັງວະ ເພິ່ນຕິດຕັ້ງຫຍັງອະ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່າເພິ່ນຕິດຕັ້ງນະ ເວລາຖອຍລົດ ຫຼືວ່າຊິລ້ຽວລົດໃຫ້ແນມເບິ່ງຫັ້ນກ່ອນ ເພາະວ່າລົດມາທາງພຸ້ນເຮົາກໍຊິໄດ້ເຫັນ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່າໄດ໋ ອັນນະຮະ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ຖັງຂະຫຍະນີ້ ແນມເຂົ້າໄປກໍເຫັນແລ້ວເລີຍ ສີເຫຼືອງ ສີຂຽວ ສີແດງ ມີເບິດທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຂະຫຍະຣີໄຊເຄິນໄດ້ ຂະຫຍະທີ່ວ່າຂະຫຍະເສຍ ຂະຫຍະທີ່ວ່າເປັນຂວດເປັນແກ້ວຈັ່ງຊີ້ມີເບິດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໆ ຄືແບບນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ ທຸກຄົນ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ ຄັກໄດ໋ທຸກຄົນ ຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຄວາມສວຍງາມມັນກໍຊິມີແບບວ່າ ຄວາມສະດວກສະບາຍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ນໝາກມີ້ກໍມີນີ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນປູກ ໂອ້ໂຫ ອະນຸລັກຕົ້ນໄມ້ຄັບ. ເນີ້ຍຄັບຜົມ ໜ້າໝູ່ບ້ານຄັບພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຫຼັ່ງຊິເຂົ້າພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ ຄວາມສະອາດ ແລະ ຄວາມແບບວ່າສວຍງາມ ເພິ່ນປູກຕົ້ນໄມ້ ນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ດູດິທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ໃຜບອກວ່າປະເທດໄທລົດບໍ່ຫຼາຍ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ນີ້ທຸກຄົນ. ບາງຄົນກໍຄິດວ່າຢູ່ໃນປະເທດໄທລົດບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ໃຫ້ມາເບິ່ງແດ່ <laughs> ຢູ່ໃນປະເທດໄທ ແລ້ວກໍວ່າຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນະຊິ ຕັ້ງແຕ່ໜ້າໝູ່ບ້ານນະ ລົດຈອດລຽນໆຍາວເລີຍໄດ໋ທຸກຄົນໄດ໋. ພຸ້ນ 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 เห็นไหมครับทุกคน ดูดิ โอ้โห อันนี้จะเป็นสวนอยู่ในกลางหมู่บ้านครับผม เป็นสวนที่แบบว่าสนามบอลพี่น้อง สนามบอล ແລ້ວກໍແບບວ່າເພິ່ນປູກຕົ້ນໄມ້ອ້ອມເລີຍນະພີ່ນ້ອງນະ. ເພິ່ນປູກຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນດູ່ ຕົ້ນນັ້ນ ຕົ້ນອະລາງ ແລ້ວກໍຕົ້ນອີ່ຫຍັງວະ ຕົ້ນສາມສາພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນສາມສາທຸກຄົນ. ນີ້ ຮອດຮ້ານປ້າ ບ່າວຫຼັ່ງຊິລົງໄປຖາມເພິ່ນວ່າເພິ່ນເອົາເທົ່າໃດນ້ຳແຂງຈັ່ງຊີ້ມື້ນີ້ ເພາະວ່າຮ້ານເພິ່ນເຄີຍເອົາແຕ່ຢ່າງລະກະສອບ ນ້ອຍເຄິ່ງ ນ້ອຍເຄິ່ງໃຫຍ່ເຄິ່ງຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ບ້ານຂອງເພິ່ນຊິມີໃຫ້ກົດກິ່ງ ແລ້ວກໍສັ່ນກະດິ່ງແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ ສັ່ນແບບນີ້ທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍບ່ອນອັນກົດປຸ່ມມັນກໍມີເດ້ທຸກຄົນນີ້ ຊິໃຫ້ວ່າໃຫ້ມັນດັງກິ່ງນະ ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ຮູ້ປານໃດພີ່ນ້ອງ. ປ້າສົ່ງນ້ຳແຂງເດີຄັບ ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍເວົ້າພາສາອີສານເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້ ເຮົາເວົ້ານຳເພິ່ນ ເຮົາເວົ້າພາສາອີສານ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຊິເປັນນ້ຳແຂງ.
ລອງເວົ້າພາສາອີສານ ເວົ້າເປັນບໍ່?
ອັນນີ້ຊິເປັນນ້ຳແຂງທຸກຄົນ.
ເວົ້າສົມມຸດວ່າ ບ່າວຫຼັ່ງລອງເວົ້າກັບວິວ ເອົາພາສາອີສານນີ້.
สวัสดีครับ ບ່າວວິວ สวัสดีครับผม ມັນຊິຄືຢູ່ບໍ່ເນາະ ບ່າວຫຼັ່ງກະ
สวัสดีครับผม ເທົ່າໃດນະຄັບນີ້ ເອົາເທົ່າໃດນະຄັບ?
ເພິ່ນໜ້າຊິເອົາຢ່າງລະເຄິ່ງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ.
ຢ່າງລະເຄິ່ງແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດຮ້ານຊ້ຳນະທຸກຄົນນະ. ນີ້ບ່າວວິວເພິ່ນກໍເປັນຄົນແບ່ງນ້ຳແຂງໄວ້ນະທຸກຄົນນະ.
ພໍດີເດ້ນີ້ ພໍດີເລີຍນີ້.
ນີ້ໆ ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຊິເປັນນ້ຳແຂງຢູ່ໃນລົດກະບະທຸກຄົນ. ນີ້ໆ ດູດິ ດູດິ ກະບະລູກພີ່ນີ້ໃຫຍ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ດູດິ. ໂອ້ໂຫ สวยงามมากพี่น้อง ดูดิ โอ้โห
ແມ່ນ ສວຍງາມເລີຍ.
ສົມມຸດວ່າບ້ານເຮົານີ້ໄດ້ກະບະແບບນີ້ນີ້ ໄປອວດກັນໄດ້ນີ້ ວ່າມີເງິນ ວ່າລວຍໄດ້ຫະ ວ່າຄົນລວຍໄດ້ຫະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ພີ້ນີ້ເປັນຫຍັງບ່າວອິວ ລົດງາມໆຂະໜາດນີ້ ເພິ່ນເອົາມາແກ່ນ້ຳແຂງນີ້?
ທຸລະກິດເດ້.
ຮະ?
ທຸລະກິດເພິ່ນໄດ໋.
ແມ່ນບໍ່?
ອໍ ເພິ່ນຊື້ລົດລາຄາເປັນລ້ານ.
ລາຄາເປັນລ້ານ ເພິ່ນເອົາມາແກ່ນ້ຳແຂງ.
ມາລັກ ມາທຸບນ້ຳແຂງ. ຂອງແຮງງານເພິ່ນໄດ໋ນີ້. ຄືອັນນີ້ທຸລະກິດຂອງເພິ່ນໄດ໋ນີ້.
ນີ້ທຸກຄົນນີ້ ນ້ຳແຂງທຸກຄົນ ยามเช้าๆ ฮะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงครับผม ป้าเอาเท่าไหร่ครับป้า?
ເນີ້ຍ
ນີ້ບໍ່ ພໍຢູ່ຊິແບກດອກ.
ยามเช้าๆ ครับผม ຖັງຂະຫຍະເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຖັງຂະຫຍະນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່າປະຊາຊົນຊື້ເອງ ແທ້ຈິງລັດຖະບານຊື້ມາໃຫ້ ບາງເທື່ອກໍເສຍເງິນຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເສຍເປັນລາຍປີ ຫຼືວ່າລາຍເດືອນຈັ່ງຊີ້ກໍວ່າກັນໄປພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຄຸ້ມເດ້ລະ ເພາະວ່າຂະຫຍະເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເກັບເອງນະ ຊິໃຫ້ເພິ່ນມາເກັບໃຫ້ທຸກຄົນ ມີລົດເກັບຂະຫຍະອີກພີ່ນ້ອງ. ຄວາມສະດວກສະບາຍຢູ່ໃນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົານີ້ ດູດິ. อันนี้หลอดใหญ่ครับผม ครึ่งหนึ่ง ໜ້ອຍເຄິ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຫຼັ່ງຊິແບກນ້ຳແຂງໄປກ່ອນທຸກຄົນ นะครับผม ตอนนี้บ่าวหลั่งกำลังสิเดินทางออกจากหมู่บ้านครับ นี่ หน้าหมู่บ้านทุกคน ดูดิ ตลาดหน้าหมู่บ้านอยู่นนทบุรีครับผม ໂອ້ ຜົນລະໄມ້ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ນີ້ ມີໝົດເດ້ ມີທຸກຍາມເດ້ນີ້ ໝາກມ່ວງສຸກ ໝາກຫຸ່ງສຸກ ມີທຸກຍາມເດ້ນີ້ ປະເທດໄທ ບ້ານເພິ່ນນີ້ມີໝົດເດ້ທຸກຄົນ. ຢູ່ສາມັກຄີ 65 ครับผม สามัคคี 65 ครับพี่น้อง ບ່າວຫຼັ່ງກຳລັງຊິໄປຮ້ານໂຕບ່າວຕົ້ນເຮັດງານເນາະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານຂາຍໝູທຸກຄົນ. ກຳລັງຊິໄປສົ່ງນ້ຳແຂງຢູ່ຮ້ານນະ ແລ້ວກໍຖາມຮ້ານກະເພົາ 20 ກ່ອນວ່າເອົາບໍ່ນີ້ທຸກຄົນ. ເອົານ້ຳແຂງບໍ່? ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ທາງໜ້າ ຮ້ານທາງໜ້າ เป็นร้านหมูที่บ่าวต้นทำงานครับผม เดี๋ยวบ่าวหลั่งจะไปถามก่อนว่า เนี่ยครับผม ตอนนี้เข้ามาเอาโค้กกับโซดานะฮะทุกคน ไว้ในหลังรถเนี่ยพี่น้อง ບ່າວຫຼັ່ງກໍຢືນຢູ່ທ້າຍລົດຄືເກົ່າທຸກຄົນນີ້ ເກັບບັນຍາກາດໄປຝາກພີ່ຝາກນ້ອງທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ຊິອອກເປັນຖະໜົນໃຫຍ່ແລ້ວເດີທຸກຄົນ ກໍລົດບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງ ລົດກໍເລີ່ມໜ້ອຍ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມັນເປັນວັນອາທິດທຸກຄົນ ກໍເປັນວັນຢຸດຂອງໃຜຫຼາຍໆຄົນທຸກຄົນເອີຍ. ເນີ້ຍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນໃຫຍ່ນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ ບໍ່ຄືວັນຈັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ວັນຈັນເພິ່ນໄປເຮັດງານເຮັດວຽກຈັ່ງຊີ້ກໍຫຼາຍ ລົດຕິດແດ່ຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນ. ແຕ່ວັນອາທິດນີ້ ໂອ້ ລົດບາງເບົາໄປຫຼາຍທຸກຄົນ ຜູ້ໃດກໍຢູ່ບ້ານ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດກໍໄປທ່ຽວເບິດຈັ່ງຊີ້ນະ ເສົາອາທິດທຸກຄົນ. ນີ້ດູດິ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ທຸກຄົນເອີຍ? ໂອ້ໂຫ ເກັບບັນຍາກາດຝາກພີ່ຝາກນ້ອງກັນທຸກຄົນ.
เนี่ยพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้ว 7 โมงครึ่ง 7 โมง 40 แล้วฮะทุกคน เนี่ยรถเมล์สาย 70 ครับพี่น้อง ดูดิ เนี่ยบ่าวต้น ร้านบ่าวต้นทำงานเนี่ย จะเป็นร้านหมูทุกคน เนี่ย จะเป็นท้ายกระบะคันนี้แหละ ร้านหมูนะฮะ ຄວາມສວຍງາມປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຊ່ອຍບ່າວຫຼັ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດູดิ อันนี้จะเป็นเซเว่นนะฮะ นี่ เซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ในประเทศไทยครับผม ບ່າວຫຼັ່ງກະສົ່ງວຽນໄປວົນມາຢູ່ນີ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວ 2 ໄລຍະ 3 ລະ ບາງຮ້ານເພິ່ນກໍເປີດແຕ່ເຊົ້າແດ່ ບາງຮ້ານເພິ່ນກໍເປີດສວາຍແດ່ຈັ່ງຊີ້ ບ່າວຫຼັ່ງກໍສົ່ງວົນໄປວົນມາຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປໃຕ້ທາງດ່ວນນະຮະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍມາສົ່ງຮ້ານສາວມົນ ຮ້ານເມຍບ່າວຕົ້ນ ຮ້ານແຟນບ່າວຕົ້ນພີ່ນ້ອງ ມາສົ່ງຮ້ານນີ້ທຸກຄົນ. ດຽວຖາມເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນເອົາເທົ່າໃດແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໄປເບິ່ງນ້ຳແຂງໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ເນີ້ຍຄັບພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນໄຫວ້ພະຢູ່ທຸກຄົນ. ປາດໂທ້ ຄົນໄທເພິ່ນທຳບຸນ ມັກທຳບຸນເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ດູດິທຸກຄົນ ເວລາທຳບຸນເພິ່ນກໍຈຸ້ມ ຈຸ້ມມາໃສ່ບາດ ໃສ່ບາດແລ້ວກໍເພິ່ນຊິອັນນັ້ນນະ. ບ່າວຫຼັ່ງກະຢູ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ເຄີຍມີເນາະ ມີກະສ່ວນໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນປານໃດ ເພາະວ່າບ່າວຫຼັ່ງກໍຢູ່ຊົນນະບົດນີ້ທຸກຄົນ. ປາດໂທ້ ເພິ່ນເຮັດບຸນທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າໃສ່ບາດຍາມມື້ເຊົ້ານະທຸກຄົນ ພະມາແລ້ວກໍໃສ່ບາດຍາມມື້ເຊົ້າ. ອັນນີ້ກໍຄືແບບວ່າຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານປະຊາຊື່ນນະຮະທຸກຄົນ. ໂອ້ ປາດໂທ້ ການທຳບຸນຢູ່ໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ ຄັກອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ເຂົ້າສົ່ງໃນຮ້ານຜົນລະໄມ້ເມື່ອກີ້ນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ສົ່ງໃນຮ້ານຜົນລະໄມ້ເມື່ອກີ້ແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ຊິເຂົ້າໄປທາງໃນຕໍ່ທຸກຄົນ ໄປຮ້ານນັ້ນຕໍ່ ໄປຮ້ານເຈ້ທາງໃນຕໍ່ ອອກມາເປັນຮ້ານເຈ້ແຕ້ວເຈ້ເນີຍພີ່ນ້ອງ ສອງຮ້ານຕິດກັນກໍຊິເຫິງເຕີບທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນບັນຍາກາດຊ່ວງວັນອາທິດພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າວັນອາທິດພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍປະມານ 7 ໂມງແລ້ວ 7 ໂມງ 8 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນ 8 ໂມງ 20 ນາທີ 10 ນາທີແລ້ວທຸກຄົນ. ນີ້ ຄຶ້ມເດ້ທຸກຄົນ ຄຶ້ມຢູ່ເດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ແດດຍາມມື້ເຊົ້ານີ້ 8 ໂມງແລ້ວກໍຍັງຄຶ້ມຢູ່ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນະຮະ ຕົ້ນຈຳປາ ຕົ້ນໄມ້ ຄົນໄທເພິ່ນມັກປູກຕົ້ນໄມ້ ເພາະວ່າຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຍາມແບບວ່າຟອກອາກາດໄປໃນໂຕຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບວ່າຢູ່ໃນບ້ານຈັ່ງຊີ້ ຟອກອາກາດໄປໃນໂຕ. ไม่เอานะครับ ไป ไป ไม่เอา ไม่เอา ບ່າວຫຼັ່ງຢູ່ຫຼັງລົດກໍໄດ້ຍິນບອກທາງໜ້າໃຫ້ເພິ່ນໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ເອົານ້ຳແຂງມື້ນີ້. ອັນນີ້ເປັນເຄືອໝາກຖົ່ວທຸກຄົນ ນີ້ເຄືອໝາກຖົ່ວ. ໂອ້ໂຫ ສວຍງາມມາກຄັບທຸກຄົນ.
ປ້າ ໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ໝາກມ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໃກ້ໃຕ້ທາງດ່ວນເລີຍນີ້ ໝາກມ່ວງ ຕົ້ນໝາກມ່ວງດົກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ ຫົວຫຍັງແດງໆ ອັນນີ້ນີ້ ຫົວນ້ຳປະປາເດ້ຫະ. ໂອ້ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານກໍມີຫົວນ້ຳປະປາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊີວິດການທຳງານຂອງບ່າວຫຼັ່ງໃນແຕ່ລະມື້ພີ່ນ້ອງ ຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງກໍຖ່າຍແຕ່ຍາມເຊົ້າໆ ແລ້ວກໍຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງ ຍາມເລີກງານ ທຸກຄົນກໍມີແຕ່ແບບນີ້ແຫຼະ ຊີວິດແຮງງານລາວມາເຮັດງານຢູ່ໃນໄທ. ບາງຄົນຄິດວ່າມັນລຳບາກ ແຕ່ສຳລັບບ່າວຫຼັ່ງນີ້ຄິດວ່າສະດວກສະບາຍກວ່າຢູ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງເທົ່າໃດເທົ່າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຫຍັງເພິ່ນກໍສວຍງາມພີ່ນ້ອງ. ນົກກະລອກຈັ່ງຊີ້ກໍຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຫຼາຍ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ນີ້ຊິເປັນຕົ້ນໝາກຫຸ່ງເດ້ນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່? ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງເດ້ນີ້ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງ ຕົ້ນໝາກຍົມ ຈັ່ງຊີ້ ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ອຸດົມສົມບູນມາກຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນນະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າສວນຕົ້ນໄມ້ ຫາແຕ່ວ່າໃນບ້ານແຕ່ລະຫຼັງນີ້ຊິມີຕົ້ນໄມ້ຍາວໄປຮອດພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ສ່ຳປ່າ ແລະກະຄວາມສວຍງາມ ແບບວ່າຄວາມລົມເຢັນຈັ່ງຊີ້ ຄວາມແບບວ່າບໍ່ມີການຮ້ອນ ບໍ່ມີການແລ້ງຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງນະ. ຕົ້ນໄມ້ເພິ່ນຊິຂຽວຕະຫຼອດຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນຫົດນ້ຳຕະຫຼອດໄດ໋. ປາດໂທ້ ຄວາມສວຍງາມຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາຢູ່ໃສເບິ່ງບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ນອກຈາກມາປະເທດໄທທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຫຼັ່ງກະສົ່ງຮ້ານນີ້ແລ້ວລະທຸກຄົນ. ບ່າວຫຼັ່ງກະນັ່ງຢູ່ທ້າຍລົດຢູ່ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໃສ່ລອງເທົ້າບູດຢູ່ທຸກຄົນ ໃສ່ເກີບໂບກເດ້ ຄັນບ້ານບ່າວຫຼັ່ງໃສ່ເກີບໂບກເດ້. ນັ່ງຢູ່ໃນທ້າຍລົດຊ່ວງປະມານ 8 ໂມງ 8 ນາທີທຸກຄົນຕອນນີ້ນະ. ເກັບບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງໄປສົ່ງນ້ຳແຂງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໝາກມີ້ເພິ່ນກໍປູກຫຼາຍຕົ້ນຢູ່ເດ້ທຸກຄົນ ຕົ້ນໝາກມີ້ ຕົ້ນໝາກເຟືອງຈັ່ງຊີ້. ນີ້ທຸກຄົນເຫັນບໍ່ ໝາກເຟືອງເດ້ນີ້. ໂອ້ ຕົ້ນໝາກລະມຸດພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ແຕ່ພາສາໄທນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ຮູ້ໄດ້ວ່າເພິ່ນຮ້ອງຕົ້ນໝາກລະມຸດຄືກັນບໍ່ນີ້ນະທຸກຄົນນະ. ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ປ່າ ສ່ຳປ່າເຂົ້າມາໃນນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າບ່າວຫຼັ່ງວ່າມັນສວຍງາມເດ້ ສວຍງາມແລ້ວແບບວ່າບໍ່ມີບ່ອນໃດເພິ່ນເຮັດອີກນີ້. ໂອ້ ຄັນຢູ່ປະເທດລາວ ຫຼືວ່າທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້ ເພິ່ນປູກ ເພິ່ນຕັດເບິດ ຕົ້ນໄມ້ຫຍັງຫຼາຍປານນີ້ນີ້ ເພິ່ນຕັດເບິດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈົ່ງໄວ້ໄດ໋. ບາງເທື່ອກໍຕັດເຮັດຟືນເຮັດຖ່ານ ເຜົາຖ່ານບໍ່ໄດ້ ທາງບ້ານບ່າວຫຼັ່ງນີ້. ແຕ່ວ່າທາງພີ້ເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ ໃຫ້ເປັນຕົ້ນໄມ້ທີ່ແບບວ່າສວຍງາມເດີທຸກຄົນນະ.
ອັນນີ້ຊິເປັນບ່ອນຫຼິ້ນຂອງເດັກນ້ອຍທຸກຄົນນີ້. ອັນນີ້ກໍຄ້າຍໆແບບວ່າສາລາກາງ ຫຼືວ່າຍາມມີງານມີຫຍັງກໍເພິ່ນມາຈັດຢູ່ໃນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນໝູ່ບ້ານອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງເດ້ທຸກຄົນເດ້. ໝູ່ບ້ານນີ້ກໍຊິມີສາລາກາງ ເຫັນບໍ່ນີ້ ຄວາມແບບວ່າສວຍງາມຢູ່ໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ. ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານແຕ່ລະໝູ່ບ້ານຕ້ອງມີສາລາກາງ. ຍາມປະຊຸມໄປຫຍັງກະຢູ່ໃນນີ້ທຸກຄົນນີ້. ຍາມມີງານຈັດງານຈັດຫຍັງກະຢູ່ໃນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປະເທດໄທເພິ່ນເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍສວຍງາມພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນທາງດ່ວນເດ້ທຸກຄົນເດ້ ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການງານສ້າງມາກພີ່ນ້ອງ ຄົນເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິລຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ກໍຊິໄດ້ເຮັດງານຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງກໍໄດ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.